อ่าตอนนี้ผมจะใช้ชื่อลูกค้าที่ตกลงกับทางทีมก็คือจะใช้ของท็อปลานาเขตท็อปลานาเขตนะครับที่อยู่จะอยู่พิษณุโลกนะครับธุรกิจของเขาจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับโดยเฉลี่ยยอดขายปีนึงโดยประมาณก็น่าจะประมาณสักสี่ห้าร้อยล้าน นะครับผมคิดว่าเขาน่าจะกำไรอยู่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสักสี่สิบล้าน ฐานะการเงินเป็นการเงินที่ดีมากเนื่องจากว่าธุรกิจเขาในเครือข่ายของ เจ้าของจริงเนี่ยก็คือเครือข่ายเขาเยอะ เขาจะเป็นซูเปอร์ที่ดีลอยู่มินิมาร์ทหลายๆอย่างนะฮะ ก็จะธุรกิจเขามีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการขยายในเรื่องของ chain ในเรื่องของมินิมาร์ทของเขาในเรื่องของ พวกของ ในโซนของมินิมาร์ทที่เขาขยายสาขาเรื่อยๆนะฮะ แนวโน้มธุรกิจของเขาก็มีโครงการที่ขยายมินิมาร์ทต่อไปอย่างต่อเนื่องคล้ายๆกับสร้างอำนาจการต่อรองในการซื้อในอนาคตนะครับ ส่วนธุรกิจอื่นก็คือพวกค้าที่ดินนะครับในเรื่องของเจ้าของนะ การจะแบ่ง แบ่งองค์กรของลูกค้าก็จะแบ่งจะมีผังเมืองของเขาเขาจะมีผังของเขาในเรื่องของรูปแบบคือจัดซื้อผู้ช่วยจัดซื้อหัวหน้าซูเปอร์คือก็จะมีลายของเขาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ที่ชัดเจนซึ่งเขา ตัวหน้าที่รับผิดชอบแต่ละคนเขาจะมีวางว่าถ้าเป็นหัวหน้าซูเปอร์ก็ดูในเด็กล็อกทั้งหมดถ้าจัดซื้อก็ดูผู้ช่วยดูการซื้อขายดูทุกอย่างเรื่องของธุรกิจนะครับแล้วก็ ถ้าที่เขียนว่าใครจะขึ้นใครจะลงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าไปรู้เรื่องลูกในภายในคุยกับเขาเดี๋ยวเราเข้าไปในซูเปอร์เขาก็จะมีเห็นอะไรที่เป็นแปลกๆใหม่ๆมีการทะเลาะกันมีการคุยกันเราจะรู้ใครเป็นใครเพื่อเก็บ data ว่าเวลาเราจะใช้ใครเนี่ย เราจะรู้ว่าคนเนี้ยควรจะใช้ไหมคนนี้ทะเลาะคนเนี้ยใช้คนนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้ารู้เขารู้เรามันได้เปรียบตรงนี้
ใช่ แชมเปี้ยน
ใครคือแชมเปี้ยนในองค์กรถ้าเป็นผมความรู้สึกผมก็คือหัวหน้าซูเปอร์กับจัดซื้อถ้าหัวหน้าซูเปอร์คือเราสามารถสั่งพื้นที่ได้ถ้าเรารู้จักเขาเป็นอย่างดีตรงนี้ผมขอได้ไหม จัดซื้อถ้าเราอยากได้เรื่องเรื่องของตัวเลขกินข้าวนอกบ้านได้ไหมคุยกันเป็นรายนอกนอกเกมได้ไหมอะไรเงี้ย
อันนี้มือโปร
กระบวนการจัดซื้อของเราก็จะมีอยู่มันห้าขั้นตอนก็คือเช็คสต็อกหน้าร้านนะครับเช็คสต็อกหลังร้านเก็บของเสียวางบิลแล้วก็จดออเดอร์กับจัดซื้อนะครับขั้นตอนใช้เวลาเท่าไหร่ไม่แน่นอนแล้วแต่สต็อกสินค้าเรามีมากมีน้อยนะครับมีอายุไม่อายุเพราะต้องดูรายเรื่องอายุสินค้านะครับในเรื่องของการจัดซื้อก็รอคิวรอจังหวะรอเวลาของเราอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้ขั้นตอนเวลาไม่สามารถตอบได้